แล้วจับได้ยังคะ
กำลังไล่คนอยู่
แล้วอยู่ข้างในเหรอ ไอคนเข้าไปในซอยเหรอ ยังจับไม่ได้เหรอ
ในซอยมันไปไหนได้ปะล่ะ
ไปได้ไปในป่าได้ทะลุคลองคลองมหาสวัสดิ์ฝั่งนู้นอะ ทะลุได้ใช่ มันมันทำอะไรมาคะ มันมันทำอะไรมา
คนอ่ะมันวิ่งไปทางนู้นอ่ะ
อันนี้ชนแล้วหนีมาเหรอ อ๋อ อันนี้ชนแล้วหนีมาเหรอคะ
อ๋อต้องสายไงแล้วพี่เขาก็ไล่มาสายมาเดินสะพานมาที่บ้านพี่อ่ะ
เออ โอ้ยกูประสาทจะเสีย
รับนั่นแหละโทรเบอร์เอาเบอร์มาจากใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ
แล้วก็อะไรนะ
เขาบอกว่าเขาให้เบอร์ติดต่อเอ้ยเจ้าของเรื่องวันนั้นเขาไม่รับแล้วเขาโทรกลับมาตอนสาย
อ๋อ วันนี้ถึงตอนจุดนี้เราโอเคไหม มีรถแก้วมามีตำรวจรองผู้กำกับสารวัตรเข้ามา โอเคไหมถือว่าโชคดีนะเนี่ยเราหมายความว่าไงว่าคือแม้อีกนิดเดียวร้านเรา ถ้าเกิดทำอยู่ที่หายเลย
ๆมันมันตกใจมันสะเทือนใจนี่มันมันค่อนข้างที่จะร้ายแรงนิดนึง
นะ ใช่ เอาแต่กันนี้เห็นไหมในมุมกลับ ชีวิตเองแล้วเรา
หนูโพสต์ลงเฟซหนูมันไม่มีทางเลือกแล้วพี่
เราเราไปโพสต์กลับเลยนะบอกวันนี้รถแก้วมาแล้วมาช่วยหนูแล้วเนี่ยเออชมผมหน่อยดิ
ใช่
นี่เราได้รู้จักกันละพอมีเรื่องปุ๊บดรแก้วเรามาช่วยได้ใช่ไหมเออ
มันไปดังในกลุ่มเอ่อ ทนายอาสาต่อไป
เราลงให้ผมด้วย
ได้ค่ะ
เออเนี่ยไม่ผมพูดจริงๆว่ามันจะได้มีคนอย่างเราอ่ะผมอยากช่วยเขาผมไม่มีอะไรหรอกเขาก็ไม่อยากให้เกิด
ใช่
แต่สุดท้ายปุ๊บรู้ใช่ไหมว่าตำรวจไปทำอะไร เขาไม่ได้เมาเหล้านะเขาไม่ได้จับคนร้ายดูดิแล้วก็น้องๆมันตั้งใจทำงาน
ใช่ค่ะ
ผมจะต้องให้มัน นะเดี๋ยวเราไปปิดที่บ้านนะ อืม นั่นแหละ นะนี้กับ ที่เออ เนาะ คราวนี้ตัวเราเองมีอะไรสงสัยมีอะไรอีกไหม หมายถึงว่ามีอะไรติดใจไหมว่าอยากให้ให้ทำอะไรให้อีก
อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่เคยถามหนูเลยพี่
นี่นี่นี่จำได้ไหมเวลาเราตกใจอ่ะ เราจำชื่อใครได้บ้าง นี่รู้ไหมตำรวจที่ไปอ่ะก็ไม่ได้ต่างอายุแตกต่างเขาก็เขาก็มันก็เหมือนคล้ายๆเราผมไม่อยากที่ที่ดรดุนี้ไปอ่ะนี่คุยกับใครรู้ไม่รู้เลย
หนูไม่มีสติ
ก็นี่ไง
หนูไม่ได้นอนมาสามสี่วันเลย
ไม่นี่นี่เข้าใจไหมที่ที่ดรอธิบายคือบางทีเขาก็เป็นเหมือนเรา
บ้านเราดีกว่าไปมีอะไรตอนนั้นอีกให้มันจบที่รั้วแต่ที่หนูน้อยใจแค่แบบ ไม่มีใครสนใจหนูหรือไม่
ใช่ครับ
อืม
เพราะตัวเขาใหญ่เนาะ
ตัวตัวใหญ่มากเลย
อืม
คนร้ายตัวเบ้อเร่อเลย
อืม
คนในพื้นที่เราใช่ไหมเห็นที่
โอเค
รถอ่ะ
ตำรวจไปกี่นายพี่สองเหรอครับ
สามครับ
สามแล้วครับ
ตามมาครับแล้วข่าวว่ารถมีรถเนี่ยคันนี้ ลักษณะเนี้ยเข้ามาขอ มาเพื่อ ทางยา ที่
การขับคนหรืออะไรไหมคะ หนีอย่างเดียว
หนีอย่างเดียว
หนีไม่รอด
ไม่รอด
น่าจะไม่ชินทางไหมคะถึงอกลงมาเลย
ชนกำแพงเต็มๆเลยเนี่ย
ใช่
ครับ
อัดเข้าไปในกำแพงเลย
ครับ
มีประกันรถมาเคลียร์ไหม อันนี้
เจ้าของรถเป็นผู้หญิง
ลองได้เรียกเขามา
รอที่ที่พนักงานสอบสวนอยู่
ครับ
ใช่ใช่ค่ะหนูลงข่าวให้ตำรวจบ่อยบางทีแบบแบงค์บางทีลองโป้งตำรวจกับประชาชนไงเพราะตอนแรกเขาก็แบบ ไม่ไม่แบบนะเราก็เข้าใจเขานะคะในมุม
โอเคครับ ค้างก่อนนะครับ
เรียบร้อยสาธุ
ครับสวัสดี
เกินหนี
ติดตามเพจดรแก้วช่วยได้มีอะไรก็ไป
อันนี้ส่ง ส่งรูปนะอันเมื่อกี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้
ใช่ครับใช่ครับ ครับน้องครับวันนี้เข้ามาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากดรแก้วประสานประสานงานเนี่ยตอนเนี้ยเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับสบายใจขึ้นไหมครับ
รู้สึกสบายใจแล้วค่ะ
อ่าครับผม
รู้สึกได้รับการแก้ไขแล้วค่ะ
ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทางดรแก้วช่วยจะช่วยซ่อมแซมรั้วให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็คือเราพอใจเลยเนาะ
ใช่พอใจมากค่ะ
ครับตอนแรกเราเราเหมือนเราเราเข้าใจผิดนิดนึง
ใช่รู้สึกแบบ รู้สึกไม่มันไม่ได้รับค่ะไม่ได้ใครไม่มีใครบอกอะค่ะเราก็เลยไม่รู้
ไม่รู้ว่าตำรวจก็ทำงานอยู่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ครับอยากฝากขอบคุณทางตำรวจกับดร
ค่ะขอบอยากขอบคุณดรแก้วนะคะกับตำรวจนะคะที่ที่ช่วยเหลือแล้วก็เราก็เข้าใจตำรวจแล้วก็อยากให้ตำรวจก็เข้าใจเราอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณขอบคุณจริงค่ะที่ช่วยค่ะเพราะว่าเราก็เดือดร้อนจริงๆค่ะบ้านเรารั้วบ้านเราก็พังค่ะ
ดรแก้วช่วยได้ไหม
ช่วยได้ค่ะ
นี่ไงดรแก้วช่วยได้
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณจริงๆขอบคุณค่ะ
ครับวันนั้น เจ้าที่ตำรวจสภ.ปลายบางนะครับได้รับแจ้งว่ามี ชายต้องสงสัยสองคนเนี่ยมาจอดรถอยู่ที่วัดบัวครับหรือวัดอุบลอยู่ในเขตพื้นที่สภ.ปลายบางนะครับก็มีพฤติกรรมคล้าย จำหน่ายยาเสพติดนะครับก็ เจ้าที่สายตรวจของเราสามนายก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเมื่อไปถึงเนี่ยรถผู้ต้องสงสัยที่จอดอยู่เนี่ย ก็เมื่อเห็นเจ้าที่ตำรวจก็ได้ขับรถสวนออกมาวิ่งหลบหนีมาตามถนนที่เกิดเหตุ เจ้าที่ตำรวจได้ไล่ติดตามมาพอมาถึงสะพานข้ามคลองยายสอนซึ่งมาตรงจุดเกิดเหตุบริเวณบ้านของประชาชนที่รั้วได้รับความเสียหายนะครับก็เกิดการเฉี่ยวชนกับรถเจ้าที่ตำรวจทำเป็นเหตุให้ รถของผู้ต้องสงสัยนะครับเสียหลักไปชนกับกำแพงของประชาชนได้รับความเสียหายครับหลังจากนั้น คนร้ายจำนวนสองคนก็ได้วิ่งหลบหนี เจ้าที่ตำรวจได้วิ่งติดตามไป ไปก็จับ จับเบื้องต้นก็จับล็อกแขนได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งข้างใส่กุญแจมือแล้วปรากฏว่า ผู้ต้องสงสัยคนนี้ตัวใหญ่มากก็สะบัดหลุดเป็นเหตุให้เจ้าที่ตำรวจของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่แขนด้านซ้ายนะครับก็วิ่งหลบหนีไปเราวิ่งติดตามไม่ทันครับก็กลับมาที่รถมาตรวจสอบค้นรถพบว่ามีสิ่งผิดกฎหมายมียาเสพติดอยู่ครับผมครับ
ก็คือช่วงนี้อยู่ระหว่างหลบหนีเราติดเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
ใช่ครับทราบชื่อแล้วครับก็เร่งติดตามตัวอยู่ครับ
ออกหมายจับเรียบร้อย
ครับใกล้แล้วครับ
อืมเอ้ยเป็นเป็นที่ติดตามนี่เป็นคดีอะไรยังไง
อ่าเป็นคดีมีอ่าเบื้องต้นก็จะมี ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองครับเพราะว่าค้นเจอยาเสพติดยาไอซ์อยู่ในรถของผู้ต้องสงสัยครับ
ก็คือชุดสายตรวจไปค้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับชุดสายตรวจไปค้นแล้วก็เรียกมาทีมฝ่ายปกครองมาด้วยครับกำนันผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเป็นพยานด้วยครับ
อืม ครับลองแล้วเรื่องเรื่องรั้วนี่เรามีการพูดคุยกับทางชาวบ้านว่ายังไงบ้างครับ
ก็มีการพูดคุยกับทางประชาชนที่รับความเสียหายนะครับ ก็จะมีทั้งประธานท่านประธานกตลนนทบุรีนะครับ ก็ได้เข้ามาพูดคุยร่วมเจรจาด้วย ก็มีการเบื้องต้นมีการชดใช้ค่าเสียหายให้ครับ ก็เป็นที่พอใจครับ
ครับก็ก็มาให้กำลังใจตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจประชาชนที่ที่รับความเดือดร้อนนะครับพอเรามาทราบปัญหาแล้วก็คือตำรวจปฏิบัติงานตามหน้าที่ไล่ล่าติดตามคนร้ายยาเสพติดนะครับ ก็เกือบจะจับตัวได้ แต่เนื่องจากเนื่องจากก็ ผู้ต้องหามีร่างกายที่ใหญ่ แล้วก็ตำรวจไม่ใช้ไม่ได้ใช้ความรุนแรงกับกับผู้ต้องหา ตามเหตุตามผลนะพูดง่ายๆก็คือพยายามจับให้ได้นะครับเราก็เลยทำให้เกิดความเสียหายกับชาวบ้านบางส่วนนะครับเราก็ได้มาชี้แจงให้ชาวบ้านทราบว่าทางตำรวจไม่นิ่งนอนใจเขาดำเนินการเรื่องความเสียหายอยู่แล้วตอนนี้ก็สรุปให้ฟังแล้วว่าให้ไปซ่อมแล้วเนาะซ่อมเรียบร้อยนะครับให้ไปซ่อมแซมรั้วให้เรียบร้อยสองทางตำรวจก็เดี๋ยวเข้าไปดำเนินการในการติดตามจับคนร้ายให้นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นทางด้านตำรวจก็ก็รู้สึกรู้สึกว่าทำให้ชาวบ้านไม่สบายใจก็ก็รู้สึกว่าขอโทษชาวบ้านไปละนะครับครับ
เบื้องต้นก็คือความเข้าใจกันเรียบร้อยเนาะ
เข้าใจละแล้วก็ว่าผู้เสียหายได้รับการชดเชยเรียบร้อยครับ